ฝันเห็นคนเล่นลิเก ไพ่สิบใบนี้ให้พลังของเลขสามเป็นหลัก เลขสาม ดาวจักรพรรดิ สามถ้วย สามเหรียญ สามไม้ ฝันเห็นคนเล่นลิเก เลขนำโชค สามสาม สามสามหนึ่ง สามสาม สามสามหนึ่ง ฝันเห็นคนเล่นลิเก ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนสนใจในตัวท่านมาก หากคุณยังโสด หากคุณยังโสดอยู่ ตอนนี้มีผู้ชายสนใจท่านหลายคนประมาณสามคน หรือผู้หญิงสามคนก็ได้ หากคุณยังโสดนะ ตอนนี้มีเพศตรงข้ามสามคนกำลังลุ่มหลงสนใจ คุณจะได้รับคำเชิญไปเที่ยวไปงานปาร์ตี้หรืองานวันเกิด สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นทหารตำรวจ หรือคนต่างชาติก็ได้ คุณมีดวงที่กำลังจะได้เงินจากคนต่างประเทศด้วย เลขนำโชค สาม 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 หนึ่ง เป็นฝันที่ดีค่ะ ช่วงนี้คุณกำลังมีเสน่ห์ค่ะ มีคนมาสนใจในตัวคุณเยอะ มีดวงอาจจะได้ของขวัญของฝาก หรืออาจจะได้ซื้อของที่ตัวเองต้องการ ฝันว่าเล่นลิเกเนี่ย บางตำราเขาว่าจะสมหวังในสิ่งที่เคยไปบนบานศาลกล่าวอยู่อ่ะ เหมือนไปบนว่าจะแก้บนด้วยไข่ต้มร้อยฟอง บนด้วยเอ่อจะให้ลิเกอะไรอย่างเงี้ย คุณจะสมหวังในสิ่งที่เคยไปอธิษฐานจิตขอพร การงานการเงินของคุณช่วงนี้ค่อนข้างมั่นคง มีดวงอาจจะได้ไปงานเลี้ยงค่ะ ขอให้ท่านโชคดี